เบนนักศึกษานิเทศศาสตร์ปีสุดท้าย มองแผนที่กระดาษที่พับยับด้วยสายตางุนงง เส้นทางที่ควรจะเป็นทางตรง กลับกลายเป็นทางลูกรังที่คดเคี้ยวไม่สิ้นสุด รถกระบะเก่าๆที่เขากับเพื่อนอีกสองคนใช้นั่งเดินทางเริ่มอืดลงทุกที ฝุ่นสีแดงคลุ้งเข้าปากเข้าจมูก เสียงของโอมเพื่อนร่างใหญ่ที่นั่งข้างคนขับ เริ่มดังขึ้นด้วยความหงุดหงิดเล็กๆว่าแน่ใจหรือว่าหมู่บ้านที่ว่าอยู่ทางนี้ เพราะจากที่ดูแผนที่ดาวเทียม ไม่มีแม้แต่จุดสัญญาณมือถือด้วยซ้ำ นุ่นเพื่อนสาวอีกคนที่นั่งเบาะหลังทิ้งกล้องถ่ายวิดีโอ ขยับตัวเล็กน้อยแล้วหยิบสมุดจดออกมาดู เธอบอกว่าได้รับข้อมูลจากครูอาสา ในจังหวัดที่เคยเข้าพื้นที่มาก่อน และยืนยันว่ามีหมู่บ้านชื่อดงร้าง อยู่ในอำเภอเล็กๆทางเหนือ แม้ชื่อจะฟังไม่น่าไว้ใจ แต่ก็มีคนอยู่จริง เพียงแต่สัญญาณสื่อสารอาจจะเข้าไม่ถึงเท่านั้น เบนยักไหล่แล้วหัวเราะเบาๆเขาบอกว่าแบบนี้แหละถึงเรียกว่างานอาสา ถ้าทุกอย่างเข้าถึงง่าย คงไม่มีใครต้องการความช่วยเหลือ